มีคนที่เดินในความมืดไหมครับ มันถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาที่คุณพบกับความสว่างของโลกได้คือพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าเรารู้แล้วว่าพระองค์เป็นคำตอบของมนุษย์เรารู้แล้วว่าเมื่อไรที่เรามองพระเยซูคริสต์นะครับมีคำตอบ คำตอบนั้นพระเยซูคริสต์สำเร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าพระองค์แนะนำให้ทุกคนว่าตัวเองเป็นความสว่างของโลกครับ ความสว่าง สิ่งสวยงาม สิ่งที่ทำให้เรารู้สิ่งทางต่างๆเอ่อได้นะครับนี่เป็นหน้าที่ของแสงสว่างนี่เป็นบุคลิกความสว่างเองนะครับ สวยงาม พระองค์สวยงามการสำแดงของพระเยซูคริสต์เจ้ามาจากไหนครับ มาจากพระเยซูคริสต์เองเพราะว่าเขาเป็นความสว่างเองครับ ใครที่มองพระเยซูคริสต์ เขารู้สึกว่าสวยงามเพราะว่าเขาเป็นแสงสว่างเองนะครับพระองค์ไม่ใช่แนะนำตัวเองอย่างเดียวพระองค์แนะนำให้เรารู้ตัวเองว่าเราเป็นใครนะครับเราเป็นใครไม่ว่าคุณคิดยังไงกับตัวเองนะครับพระองค์สร้างมาแบบนี้ คุณต่อต้านก็ได้อ้างอิงก็ได้แต่แล้วก็แม้ว่ายังไงก็พระองค์สร้างแบบนี้นะครับทั้งทั้งหลายไม่ใช่เขียนว่าเราหรือพระองค์นะครับเขียนชัดเจนว่าท่านทั้งหลาย กำลังบอกกับมนุษย์อยู่ไม่ใช่พูดถึงเรื่องตัวเอง ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนครซึ่งอยู่บนภูเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้ครับ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน ความแสงสว่างที่อยู่ในชีวิตคุณนะครับ ถูกปิดบังไว้ไม่ได้ครับเอเมนไหมครับ คุณเกิดมาความสว่างของโลกเพราะฉะนั้นชีวิตของคุณนะครับสวยงามมากถูกสร้างมาแบบสวยงามมากเหมือนใครครับ พระเยซูคริสต์ครับ พระเยซูคริสต์เป็นความสว่างของโลกแต่ที่นี่ก็ใช้คำเดียวกันทั้งทั้งหลายเป็นแสงสว่างของโลกไม่ใช่บอกว่าถ้าคุณทำดีมากกว่านี้จะเป็นแสงสว่างของโลกไม่มีเงื่อนไขนะครับเขียนว่าถ้าคุณเรียนพระคัมภีร์มากกว่านี้คงจะเป็นแสงสว่างความสว่างของโลกไม่ใช่เขียนว่าอย่างนั้นถ้าคุณเรียนพระคัมภีร์มากกว่านี้สามารถสอนพระคำได้ไม่มีเขียนว่าอย่างนั้นไม่ใช่บอกว่าถ้าคุณเรียนหลักความเชื่อแล้วคุณเป็นแสงสว่างของโลกที่โรงงานได้ ไม่มีเงื่อนไขสักคำเลย คุณเกิดมาเป็นอย่างนั้นครับนี่เป็นเรื่องที่คุณไม่น่าอ้างอิงครับนี่เป็นสิ่งที่คุณควรยอมรับเพราะว่าเมื่อเรามองพระคำของพระเจ้าเราเหมือนมองกระจก ถ้าเขาอยากจะรู้จักตัวเองว่าเราถูกสร้างมายังไงสภาพเราเป็นยังไงเราทำอะไรได้ไหมครับงั้นคุณต้องกลับมาหา พระคำของพระเจ้าเพราะว่าพระคำบอกว่าพระคำเป็นกระจก มองแล้วรู้ว่าตัวเองเป็นยังไง
คลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครได้ที่นี่เลยนะครับ